สนับสนุนช่วงกิจกรรมนำสุขโดย ห้างทองแสงทองใบ ทองแท้เปอร์เซ็นต์จากเยาวราช สาขาพระโขนงสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด
วัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบัง ปัจจุบันทางวัดกำลังมีโครงการสร้างอุโบสถสองชั้น เพื่อ ให้เป็นเสนาสนะ เผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกที่หนึ่ง ปัจจุบันกำลังสร้างไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาศัยศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเข้ามาร่วมบุญตามกำลังศรัทธา วันนี้ก็มีโค้ชแบงค์ของเรานำคณะมาร่วมกันทอดผ้าป่า เพื่อจะได้รวบรวมปัจจัยในการ สร้างไปเรื่อยๆ ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายที่ได้เห็นได้รับทราบถึงกิจกรรมในการสร้างอุโบสถหลังนี้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาพัฒนาวัดและอุโบสถหลังนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ถ้าพวกเราทั้งหลายมีโอกาสอยากจะทำผ้าป่าก็สามารถกำหนดวันเวลาตามที่พวกเราต้องการได้เลย ทางวัดของเรานั้นยินดีต้อนรับคณะศรัทธาทั้งหลายเหมือนโค้ชแบงค์ที่เข้ามาถวายผ้าป่าในวันนี้ ก็จะเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลายๆคนที่สามารถเข้ามาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีสร้างอุโบสถหลังนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในโอกาสอนาคตอันใกล้นี้ขอเจริญพร